ถ่ายบรรยากาศ ไปเอาเขา
เอาตามจำนวนคนเด้อแต่ละห้อง
นี่เด้ห้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนี่เด้
เราไปเอา คามมากินสมเนาะ
บ่จักจะได้ย่างไปถามเพิ่นอยู่
เอาคามมากินสม
ว่าเขาบ่จักว่าเจ้าโด
นี่กับเขา
บ่จักว่าเจ้าเพิ่นก็ย่างมาซองเบิ่งแล้ว
ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีเนาะหนาว บรรยากาศดียามคืนอากาศหนาว ยามมื้อเช้าร้อน เตะตะกร้อ นะ เนาะเต็นท์หมองอยู่เนาะ มีเต็นท์ เครื่องของว่าง ศูนย์กักโตเนาะหมองกักโตเนาะ ห้องเต็มเบิด ตรงไหนมันกลางเต็นท์อยู่ บรรยากาศเนาะ มันนั้นหมองห้องหมอเพิ่น เพิ่นเนาะนี่แต่คนบ้านเฮาเต็ม เราก้มกับมือแรก มือแรกของการกักตัวเนาะ นี่ครับบรรยากาศกักตัวอยู่ห้อง ห้องกว้างขวางห้องใหญ่สะดวกสบายมีห้องน้ำในโตเนาะ คนกะเขาออกกำลังกายกัน ตีแบดเตะตะกร้อ แต่คนละภาคส่วนคนละห้องเนาะห้องไฟห้องมัน ที่ก็ไปเอาเข่ามาเนาะพ่อคมไปเอาเข่ามา กับเขาเป็นสุดเนาะเป็นถุงสิเนาะ ถุงละคนถุงละคนคือสุดหนึ่งเนาะสุดหนึ่งคนหนึ่ง มีของหวานเนาะเนี่ย เดี๋ยวใครเบิ่งพี่เนาะ เอามาห้องนี้มีหกคนเนาะเอาหกสุด นี่ก็มีของหวาน มีข้าว มื้อนี้จะเป็นข้าวสวยเนาะข้าวข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าถุงหนึ่ง เจ้าถุงหนึ่ง มื้อหนึ่งสิมี <coughs> สามคาบพี่เนาะ ข้าวบางบางคาบเช้าบางที่เป็นข้าวเหนียว กับอาหารแบบขัวแบบหยัง ตอนเที่ยงตอนแรกเป็นข้าวเจ้าสลับซับเปลี่ยนเนาะสิบ่ซ้ำ มีข้าวเจ้าแล้วก็มี โอ้โหปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ ผัดปลาดุก ผัดปลาดุกแล้วก็มีของหวานเนาะตบท้าย ทุกคาบสิมีของหวานบางทีก็มีผลไม้เนาะมีกล้วย มีกล้วยมีมันมีหยังสิของหวานจะมีของของหวานแถม คือกินกินอิ่ม กินอิ่มอยู่ดีกินดี อยู่หลักสิบเอ็ดไต่เนาะกักโต เวลาบ่าวก้มก็ไปเอามากินหกถุงในห้อง กักโต เพื่อนร่วมห้องเนาะ กำลังได้สามคืน เนาะคืนที่สี่มาแล้ว กักสิบสี่มื้อหรือบางที่ก็สิบวันเนาะ ได้ออกแล้วก็ไปกักต่ออยู่เมือง สิบสี่วันเนาะ ว่าไปกักอยู่เมืองไหนกินเองเนาะได้ซื้อกินเองพี่น้องอยู่นี่รัฐบาลเลี้ยง กินสามกาบอิ่มน้ำดีอยู่ บัดไปกักอยู่เมืองได้ซื้อกินเองหากินเองเนาะ พี่น้องมาส่งเขาเอง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าสิอัปเดตตอนไปกักอยู่เมือง สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย